เมื่อไม่นานมานี้ นิตยสาร Forbes ได้มีการเผยข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีไทยที่ยังคงเติบโตแข็งแกร่ง โดยเฉพาะ ห้า อันดับแรกที่มีมูลค่าทรัพย์สินโดดเด่น ทั้งเจ้าพ่อธุรกิจเครื่องดื่ม อาหาร พลังงาน โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ไปจนถึงศูนย์การค้า โรงแรม ธุรกิจค้าปลีก และค้าส่งเป็นต้น ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก สำหรับ สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่น่าสนใจ ดังนี้ มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ พรเทพ พรประภาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน สองจุดสอง พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง ยานยนต์ ผู้บริหารสยามกลการ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสัน และยังลงทุนในธุรกิจอื่น ๆ เช่น โลจิสติกส์ อะไหล่ และโรงแรม อันดับที่ เก้า เสถียรเสถียรธรรมะ มูลค่าทรัพย์สิน สองจุดหก พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง อาหารและเครื่องดื่ม ผู้ร่วมก่อตั้งคาราบาวกรุ๊ป ซึ่งขยายธุรกิจทั้งในเครื่องดื่มชูกำลังและเบียร์ พร้อมร่วมทุนในธุรกิจบรรจุภัณฑ์และขยายไปสู่ตลาดอื่น ๆ อันดับที่ แปด ประเสริฐประสาททองโอสถ มูลค่าทรัพย์สิน สามจุดสี่ พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง Healthcare ผู้ก่อตั้ง บี ดี เอ็ม เอส และเจ้าของบางกอกแอร์เวย์ส รวมถึงโรงพยาบาลในเครือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ เจ็ด อายวัฒน์ศรีวัฒนประภาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน สามจุดห้า พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง แฟชั่นและค้าปลีก อายวัฒน์ศรีวัฒนประภา บุตรชายของวิชัยศรีวัฒนประภา ผู้ก่อตั้ง King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ พร้อมขยายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และมีที่ดินในโครงการมหานคร อันดับที่ หก ครอบครัวชัยวัน มูลค่าทรัพย์สิน สี่จุดสอง พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง การเงินและการลงทุน ครอบครัวชัยวัน เป็นเจ้าของไทยประกันชีวิต ซึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตที่ใหญ่เป็นอันดับสองของไทย พร้อมทั้งลงทุนในธนาคารไทยเครดิต อันดับที่ ห้า ครอบครัวจิราธิวัฒน์ มูลค่าทรัพย์สิน แปดจุดหก พันล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม กลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ปของครอบครัวจิราธิวัฒน์ผู้พัฒนาศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขยายธุรกิจไปยังยุโรป และล่าสุดได้เข้าไปซื้อกิจการห้างคาเดเว่ในเยอรมนี และเพิ่มการถือหุ้นใน Selfridges อันดับที่ สี่ เจริญสิริวัฒนภักดีและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง อาหารและเครื่องดื่ม เจริญสิริวัฒนภักดี ผู้บริหารไทยเบเวอเรจ ขยายธุรกิจในหลากหลายอุตสาหกรรม ทั้งในธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม และอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งในปีนี้ได้โอนหุ้นในบริษัทสำคัญต่างๆ ให้แก่ลูกทั้ง ห้า คน อันดับที่ สาม สารัตรัตนาวดี มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง พลังงาน การควบรวมกิจการระหว่าง Gulf Energy Development กับ InTouch Holdings สร้าง Gulf Development ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจที่มีการลงทุนหลากหลาย รวมทั้งการขยายธุรกิจไปสู่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และการลงทุนในธนาคารกสิกรไทย และอันดับที่ สอง พี่น้องเจียรวนนท์มูลค่าทรัพย์สิน สามจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง อาหารและเครื่องดื่ม เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาหารสัตว์และปศุสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ขยายธุรกิจไปยังโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล โดยร่วมลงทุน หนึ่งพัน ล้านเหรียญกับ BlackRock เพื่อตั้งศูนย์ข้อมูล พร้อมทั้งเปิดตัวธนาคารดิจิทัล และอันดับที่ หนึ่ง เฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน สี่จุดสี่ห้า หมื่นล้านเหรียญ แหล่งความมั่งคั่ง อาหารและเครื่องดื่ม เฉลิมอยู่วิทยา เจ้าของร่วมของ Red Bull เครื่องดื่มชูกำลังที่มีการจำหน่ายกว่า หมื่นสามพัน ล้านกระป๋องทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ครอบครัวอยู่วิทยา ถือหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัท โดยมีการต่อสู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้ากับ Red Bull China ที่สามารถชนะได้ในปี สองพันยี่สิบ การจัดอันดับมหาเศรษฐีไทยปี สองพันยี่สิบห้า ของ Forbes สะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจไทย แม้เศรษฐกิจโดยรวมจะเติบโตต่ำกว่าคาด แต่กลุ่มเศรษฐีกลับเดินเกมธุรกิจได้แม่นยำ โดยเฉพาะกระจายการลงทุนไปในดิจิทัลอินฟราสตรักเจอร์ พลังงานสะอาด และอสังหาริมทรัพย์ระดับโลก แนวโน้มการสร้างความมั่งคั่งในอนาคตของไทยจึงไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ แต่ติดระดับสากล มหาเศรษฐีไทยถือเป็นตัวอย่างของการปรับตัว และรุกคืบไปยังตลาดโลก ท่ามกลางความท้าทายที่ยังไม่สิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบห้า